คุณค่ะคุณขาสวัสดีค่ะ Yaiden เป็นคนบ้าสรรหาพาเที่ยววันนี้นะคะ ก็ขอมารีวิวห้องพัก Deluxe Premium Twin Bedroom ที่โรงแรมเอวาเกาะช้างมาให้ได้ชมกันสั้นๆค่ะ สำหรับห้องพักนะคะ ตกคืนละ 1,699 บาทต่อคืนค่ะเดียนใช้สิทธิ์โปรเที่ยวด้วยกันนะคะ มาเที่ยว 3 วัน 2 คืนค่ะ มาดูกันค่ะว่าในห้องพักมีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้ก็มีรองเท้าแตะแล้วค่ะ2คู่นะคะ เป็นของโรงแรมนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำค่ะตู้เสื้อผ้านะคะ มีร่ม มีตู้เซฟนิรภัยนะคะ ถุงซักรีดค่ะ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กนะคะ ตู้เย็นไม่ใช่ตู้เย็นเปล่าๆนะคะ มีของขายด้วยค่ะ มินิบาร์ค่ะ นี่นะคะ เดินต่อมานะคะเจอคุณนายหมายเลข1ค่ะทำสวยอยู่นะคะไดร์เป่าผมอยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นเตียงนอนค่ะ มี2เตียงนะคะ เป็นเตียงใหญ่2เตียงนอนได้เตียงละ2คน ห้องหนึ่งนอนได้4คนเลยนะคะ นี่โต๊ะนั่งทำงานของเดียนค่ะ นี่แล้วก็มีผ้าขนหนูสระน้ำสำหรับออกไปว่ายน้ำค่ะ อันนี้ มีน้ำดื่มฟรี3ขวดค่ะสำหรับ3คนนะคะ ก็มีกาต้มน้ำร้อนค่ะ ชากาแฟฟรีนะคะ นี่ด้านหน้าห้องค่ะ คือรกมากค่ะคุณผู้ชม แล้วมาดูห้องน้ำค่ะเจอคุณนายหมายเลข2อีกแล้วค่ะทำสวยอยู่นะคะ ส่วนห้องน้ำนี่แบ่งเป็น2โซนค่ะ โซนเปียกกับโซนแห้ง เดียนลืมถ่ายโซนเปียกมาเป็นที่อาบน้ำแบบฝักบัวค่ะ นี่นะคะก็จะมีในห้องน้ำก็จะมีอาบน้ำนะบาทูบค่ะ มีชักโครกค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะสำหรับนั่งขี้ค่ะ ปลดทุกข์ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงซิงค์ล้างหน้านี้จะมีไดร์เป่าผม มีสบู่นะคะ มีคอตตอนบัดให้ค่ะ มีหมวกคลุมผมอาบน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ผ้าขนหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว ไปดูหลังห้องพักมีระเบียงค่ะ ดูกันต่อนะคะ เดินไปค่ะคุณค่ะ เปิดออกมาค่ะ ประตูฝืดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ตรงระเบียงห้องพักก็จะมีฟูกให้นั่งนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้หินอ่อนนะคะ เก้าอี้คือดูดีมากนะคะ แล้วก็มีราวตากผ้าเมื่อกี้ค่ะ ราวตากผ้า มีสระว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะคุณ ผู้ชมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่วางแผนมาจะมาพักที่โรงแรมเอวาเกาะช้างและเลือกพักจองห้อง Deluxe Premium Twin Bedroom ก็ ลองนำไปพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกันดูนะคะ ไงขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามาชมกันค่ะ